อดีตทหารผ่านศึกที่เคยมีร่างกายแข็งแรง แต่เมื่อเข้าสู่ปีที่ เก้าสิบ ของชีวิต สภาพร่างกายที่ร่วงโรย คือสิ่งที่ไม่อาจฝืนธรรมชาติได้
ได้ไหม
วันนี้สง่ารวมพลเป็นผู้สูงอายุติดบ้านติดเตียงที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ เพียงใจรวมพลผู้เป็นภรรยาต้องคอยดูแลอย่างใกล้ชิด และช่วงเวลาที่ลำบากที่สุด ก็คือช่วงที่ต้องพาสามีเดินทางไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาล
บางทีก็ไปชนเดินเดียวกันแต่แต่อาทิตย์นี้ไปไปทางนี้อาทิตย์นี้ไปทางนี้ค่ะ แต่เดี๋ยวนี้เลิศศิลป์ไม่ค่อยได้ไปแล้วค่ะ คือหมอจะส่งยามาให้ แต่ป้านี่วัดความดันอะไร รายงานส่งไปให้ลูกสาวรายงานส่งไป
คือคือหมอก็จะ อ่า
จ้ะจ้ะ
หมอจะให้คนดูแลเนี่ยบันทึก
อ่าบันทึก ส่งไป
ทุกสัปดาห์อาสาสมัครสาธารณสุขหรืออสส ชุมชนสิริเกษมเขตบางแค จะต้องมาเยี่ยมบ้านลุงสง่า เพื่อวัดความดันระดับน้ำตาลในเลือด และไถ่ถามอาการอื่นๆ พร้อมกับเช็คสภาวะการสื่อสาร ความทรงจำ ซึ่งการหลงลืมเป็นปัญหาสำคัญของผู้ที่มีอายุมาก และเป็นสัญญาณที่บ่งบอกถึงความเสี่ยง ว่าจะต้องยกระดับการดูแลมากขึ้น
อันนี้รูปอะไรคะ รถ รถ อ่ะเดี๋ยวหนูจะเอารถรถยนต์เนี่ยรถเก๋งเนี่ยมารับตาไปเที่ยวไปไหมอ่ะ วางวางตาวางตาวาง
อาสาสมัครสาธารณสุขในชุมชนที่มีกว่า สิบ คน จำนวนนี้มีเพียง สอง คนที่ได้รับการอบรมให้เป็น Caregiver หรือผู้ดูแลผู้สูงอายุ ซึ่งจะมีทักษะพิเศษที่เพิ่มเติมเข้ามา วรวรรณทัพกระจายบอกว่ากว่า ห้าร้อย ครัวเรือนในชุมชนสิริเกษม แทบทุกบ้านจะมีผู้สูงอายุ อย่างในซอยนี้มีผู้สูงอายุที่ติดเตียงจำนวน สอง คน วรวรรณกับเพื่อนอสส จะแบ่งพื้นที่กันรับผิดชอบเป็นซอย ซึ่งยอมรับว่าอาจดูแลไม่ทั่วถึงเพราะคนไม่พอ
ถ้าโรงพยาบาลเนี่ยมันจะเป็นหน่วยตั้งรับผู้ป่วยป่วยแล้วถึงไปโรงพยาบาลแต่ทีเนี้ยนโยบายอ่ะอยากจะให้ทำอะไรก็ได้ที่มันลงลงเข้ามาในเชิงรุกของชุมชนอ่าประมาณแบบว่า เหมือนกิจกรรมที่เราทำกันนะเนาะให้ความรู้เรื่องการดูแลตัวเองสุขภาพตัวเองในเชิงเชิงรุกการป้องกันเนาะส่งเสริมเรื่องการป้องกันมันจะได้ไม่ต้องไปแก้ไขปัญหาปลายเหตุว่าโอ้ยผู้ป่วยล้นเตียงล้นโรงพยาบาลไม่มีเตียงให้นอนอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย
การดูแลผู้สูงอายุติดเตียงถือเป็นการดูแลที่เรียกว่า long term care คือต้องดูแลกันไปตลอดชีวิต บางกรณีอาจเรียกได้ว่าเป็นการดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้าย ซึ่งหากญาติและหน่วยการแพทย์ปฐมภูมิสามารถให้การดูแลกันภายในชุมชนได้ นอกจากจะส่งผลดีต่อสภาพจิตใจของผู้สูงอายุเองแล้ว ก็จะไม่ต้องไปแออัดกันในโรงพยาบาล
ประมาณนั้นก่อนนะครับ
นอกจากการฟื้นฟูรักษาสุขภาพอีกภารกิจสำคัญของการแพทย์ปฐมภูมิคือการป้องกันในที่นี้คือทำอย่างไรไม่ให้ผู้สูงอายุต้องกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียง กิจกรรมหัดเดินของกลุ่มผู้สูงอายุมีขึ้นทุกสัปดาห์ที่ศูนย์สุขภาพชุมชนสิริเกษมซึ่งพยาบาลวิชาชีพจากศูนย์บริการสาธารณสุข สี่สิบ เขตบางแคจะมาวางแผนการป้องกันไม่ให้ผู้สูงอายุล้มเพื่อลดจำนวนการป่วยติดเตียง
ก็คือโครงการนี้วัตถุประสงค์เพื่อป้องกันนะคะ การพลัดตกหกล้มของผู้สูงอายุนะคะ แล้วก็ป้องกันโรคภาวะสมองเสื่อมในผู้สูงอายุค่ะ ซึ่งผู้สูงอายุใน หกสิบ ปีขึ้นไปเนี่ยก็ได้ใช้ความคิดตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการช่วยอย่างหนึ่งอะค่ะ
ขณะเดียวกันพยาบาลต้องอธิบายให้ความรู้ด้านสุขภาพโดยเฉพาะผู้สูงอายุเป็นวัยที่ต้องระมัดระวังการกินเป็นพิเศษ ที่ผ่านมาการกินอาหารหวานมันเค็มเป็นสาเหตุและซ้ำเติมอาการของโรคไม่ติดต่อเรื้อรังทั้งเบาหวานความดันและไขมัน การวางระบบการแพทย์ปฐมภูมิที่เข้าถึงในระดับชุมชนในพื้นที่กรุงเทพมหานครมีไม่กี่แห่งและที่นี่ถือเป็นหนึ่งในแซนด์บ็อกซ์ระบบสุขภาพกทมซึ่งถือเป็นกลไกสำคัญที่หวังจะโอบอุ้มการเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุโดยเริ่มตั้งแต่การป้องกันและหวังเป็นหลักประกันให้กับทุกคนว่าไม่ว่าจะยากดีมีจนก็จะได้รับการดูแลอย่างเท่าเทียม วชิรวิทย์ เลิศบำรุงชัยรายงาน